รับเงินเยียวยาจากโควิดระบาดระลอกสี่ ใครได้บ้าง ได้เท่าไหร่ ได้ยังไง ใครที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ มาดูคลิปนี้กับหนิงค่ะ สวัสดีค่ะ หนิง หนิงแลชบอสนะคะ วันนี้ค่ะ หนิงจะมาเน้นย้ำคุยเรื่องการรับเงินเยียวยาโควิดระลอกสี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจร้านเสริมสวยบริการต่อขนตาทำเล็บประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจเดียวกับที่หนิงดำเนินธุรกิจอยู่นะคะ เพราะว่าหนิงทำร้านต่อขนตาค่ะ ชื่อ เอเวอร์แลส สตูดิโอ นะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย คำว่าระลอกสี่นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่คำว่าระลอกสี่โควิดระลอกสี่นับจากอะไร โควิดระลอกสี่นะคะ นับจากการที่นะคะ รัฐสั่งปิดล็อกดาวน์หรือกึ่งล็อกดาวน์ถูกปิดกิจการประมาณเนี้ยนะ <laughs> มันเป็นคำศัพท์ที่เราแบบไม่แน่ใจนะคะ แต่เริ่มวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งประกาศตอนแรกนะคะ เขาจะปิดประมาณ สิบสี่ วัน แต่เราก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการขยายวันปิดต่อเนื่องไหม แต่สำหรับหนิงนะคะ หนิงก็จะเริ่มนับวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ก่อนค่ะ แล้วใครได้บ้างนะคะ คนที่ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่อยู่ใน สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงนะคะ แต่ว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าพื้นที่สีแดงมันขยายนะคะ จาก สิบ กลายเป็น สิบห้า อันนี้ต้องติดตามข่าวอีกทีนึง แต่ณวันนี้นะ คือ สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงก่อน และทั้งหมดคือ เก้า นะคะ สาขาวิชาชีพที่เขากำหนดเอาไว้ว่าใครได้บ้างค่ะแล้วหน่วยงานที่เป็นผู้กำหนดนะคะ หรือประกาศออกมาว่าใครจะได้รับเงินเยียวยาบ้าง ได้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้คือกองทุนประกันสังคมนะคะ คือคุณพี่กองทุนประกันสังคมอะค่ะ เขาจะมีเว็บไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ว่าเราจะอ่านข่าวที่ไหนก็ตามแล้วแต่ แต่ถ้าให้เป็นข่าวที่ชัวร์ๆสรุปแน่นอนนะคะ ต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ ของกองทุนประกันสังคมค่ะแล้วกองทุนประกันสังคมนะคะ ก็จะกำหนดนะคะ ให้มีนายจ้างกับลูกจ้างนะคะ นายจ้างค่ะ ก็คือเจ้าของร้าน เจ้าของสถานประกอบการ เจ้าของบริษัท อย่างหนิงอะค่ะ ก็จะตีเป็นนายจ้างนะคะ ส่วนลูกจ้างนะคะ ก็คือน้องๆนะคะ ช่างเสริมสวยที่อยู่ในร้านของเรา ทีมงานของเราอยู่ในสถานประกอบการของเรานะคะ ก็จะเป็นลูกจ้าง แล้วถ้าสมมติว่าเรามีร้านเสริมสวยหนึ่งร้านนะ ทั้งร้านเนี่ยมีดิฉันคนเดียวและดิฉันเป็นเจ้าของด้วย อันเนี้ยตีเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างให้ตีเป็นนายจ้างนะคะ แล้วศัพท์เทคนิคของกองทุนประกันสังคมนะคะ ที่ทำให้หนิงตอนแรกปวดหัวมากเลยนะคะ ก็คือคำว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบส สามเก้า และมาตรา สี่สิบ คืออะไร อ่า มันคืออย่างนี้ค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็คือลูกจ้างนะ ลูกจ้างที่ส่งประกันสังคม ส่งประกันตนอยู่ในระบบมาตลอดนะ และณตอนเนี้ยวันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็ยังทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ในสถานประกอบการนั้นๆนะคะ ไม่งงนะ ก็คือจ่ายประกันสังคมมาตลอด อย่างเช่นที่บริษัทหนิงก็จะมีน้องกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นลูกจ้างอยู่ในมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ส่งประกันสังคมมาตลอด ก็คือสมมุติแม็กซ์สูงสุดเนี่ย ส-ส่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวของน้องลูกจ้างเนี่ยจะส่งที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บริษัทจะสมทบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และวันนี้น้องคนนี้ยังคงทำงานอยู่ที่บริษัทหนิง แต่บริษัทหนิงหรือร้านเสริมสวยของหนิงถูกสั่งปิด เท่ากับเขายังเป็นลูกจ้างปัจจุบันอยู่ อันนี้เรียกว่าลูกจ้างประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็คือย่อๆคือมสามสิบสาม แต่ ถ้าวันนี้ลาออกแล้วล่ะ หรือฉันเพิ่งลาออกไป สองสาม เดือนที่แล้วหรืออะไรก็ตาม เคยเป็นลูกจ้างนะคะ วันนี้น้องอีกคนหนึ่งนะคะ เคยอยู่ เคยทำงาน เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้ลาออกไปแล้วนะคะ ลาออกไปแล้วนะ จะอยู่ในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ เรียก สามสิบเก้า นะ คือเคยทำงานอยู่ในสถานประกอบการ แต่ลาออกไปแล้ว แล้วเต็มใจ ดิฉันเต็มใจ เต็มใจที่จะมาสมัครประกันตนเองให้อยู่ในระบบ ภายใน หก เดือนนับจากวันที่ลาออกหรือหมดสภาพการเป็นลูกจ้างของบริษัทเดิมนะคะ เต็มใจที่จะประกันตนตัวเอง อันนี้คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อ้าว แล้วมาตรา สี่สิบ ล่ะ มาตรา สี่สิบ ล่ะ ต่างกับ สามสิบเก้า ยังไง มาตรา สี่สิบ คือประชาชนทั่วไป ใครก็ได้อายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี ที่มีอาชีพอิสระนะ ที่มีอาชีพอิสระ แล้วอยากประกันตัวประกันตน <laughs> ไม่ใช่ประกันตัวขอโทษ ประกันตนนะ ให้อยู่ในระบบนะคะ ก็คือส่งประกันตัวเองนะคะ อันนี้ค่ะคือมาตรา สี่สิบ มม สี่สิบ เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะ สามสิบเก้า กับ สี่สิบ ต่างกันยังไง สามสิบเก้า คือคุณเคยเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างมาก่อน ส่งประกันสังคมอยู่ในแบบมสามสาม แบบแรกมาก่อน บริษัทจ่ายสมทบให้ด้วย แต่พอสิ้นสภาพการเป็นพนักงาน สิ้นสุดการเป็นพนักงานแล้วลาออกมาแล้วจบสภาพไปแล้วนะคะ แล้วมาส่งประกันตัวเองให้อยู่ในระบบภายใน หก เดือนนับจากวันสุดท้ายที่สิ้นสิ้นสุดการทำงาน อันนี้คือมสามเก้า แต่ถ้าเกิดอิสระเสรีนะคะ เปิดร้านของตัวเอง เป็นฟรีแลนซ์ เป็นอะไรก็ตามนะคะ แล้วอยากประกันตัวเองประกันตนนะให้อยู่ในระบบอันนี้คือมสี่สิบ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ใครก็ตามตอนนี้ที่ทำร้านเสริมสวยอยู่ทำอยู่คนเดียวเออฉันก็เป็นนายจ้างตัวเองนี่และฉันต้องอยู่ในไหนสามสามไม่ได้แน่ๆสามเก้าไม่ใช่คุณอยู่ในมสี่สิบค่ะถึงตรงนี้นะคะเราจะมาคุยในเรื่องของการรับเงินเยียวยาละหนิงขอเริ่มที่ลูกจ้างมสามสามก่อนลูกจ้างมสามสามเนี่ยคือสบายสุดเพราะว่าเราอะอยู่ในการประกันตนนะคะในระบบมาตลอดเพราะฉะนั้นอันนี้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะซึ่งคุณจะได้รับเงินเยียวยานะคะ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สมมุติคุณเนี่ยได้รายได้ หนึ่งหมื่น บาทคุณก็จะได้ที่ ห้าพัน นะถ้าคุณได้ หนึ่งหมื่นสองพัน คุณก็จะได้ที่เท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หกพัน แต่สูงสุดต้องไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย สมมุติลูกจ้างคนนี้นะได้เงินเดือน สามหมื่น หรือรายได้ สามหมื่น ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ใช่จะได้แค่เท่าไหร่คะ เจ็ดพันห้าร้อย นะเพราะฉะนั้นแม็กซ์สุดคือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะแล้วยังมีเพิ่มเติมให้อีกมีจ่ายสมทบเพิ่มเติมให้อีกเฉพาะโควิดระลอกสี่นี้นะเยียวยาระลอกสี่นะเพิ่มเติมอีกคนละ สองพันห้าร้อย ที่ต้องถือสัญชาติไทยนะคะถ้าเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นลูกจ้างนะที่อยู่ในระบบประกันตนมาตลอดอยู่ในมสามสามและวันนี้ก็ยังอยู่และบริษัทถูกปิดร้านถูกปิดนะคะคุณจะได้สูงสุดที่ เจ็ดพันห้าร้อย และคุณมีสัญชาติไทยก็ต้องบวกเข้าไปอีก สองพันห้าร้อย บาทก็คือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทในรอบนี้นะคะของเดือนนี้กรกฎาคมค่ะสำหรับคนที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครเลยนะคะแต่เคยเป็นแล้วจ่ายประกันตัวเองมาตลอดจนถึงวันนี้นะคะก็คือมสามเก้าหรือใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างแต่ส่งประกันตัวเองให้อยู่ในระบบมาตลอดคือฉันเป็นเจ้าของร้านเองฉันเป็นฟรีแลนซ์อะไรก็ตามแต่จ่ายเนี่ยคือมสี่สิบถูกไหมเพราะฉะนั้นมสามเก้ากับมสี่สิบนะคะสองมนี้นะสองมาตรานี้นะคะจะได้รับเงินเยียวยานะคะ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่เคยประกันตนเองกับกองทุนประกันสังคมอ่ะอย่างเช่นฉันทำร้านเสริมสวยฉันอ่าทำร้านต่อขนตาฉันทำอยู่คนเดียวมาตลอดฉันเป็นช่างสักคิ้วนะคะเป็นช่างสักคิ้วฟรีแลนซ์นะเป็นช่างเสริมสวยฟรีแลนซ์มีอาชีพอิสระแต่อยากได้เงินเยียวยาด้วยนะคะสิทธิ์ของคุณนะจะอยู่ที่มาตราสี่สิบและเขานะคะเปิดนะคะกองทุนประกันสังคมเปิดให้คุณรีบไปแสดงตัวตนรีบไปลงทะเบียนนะคะที่เว็บของกองทุนประกันสังคมนะและต้องทำภายในกรกฎาคม ส ห้าหกสี่ เท่านั้น หนิงขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ รีบทำรีบสมัครเพราะอะไร เพราะเวลาคนเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวรอวันท้ายๆนะ เชื่อไหมระบบล่ม เพราะว่าเมื่อวานก็เข้าไปทำให้ลูกน้องดูแล้วก็ล่มนะคะเขาปิดปรับปรุงระบบ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนแห่เข้าไปหมด เพราะฉะนั้นรีบทำเลยค่ะ และถ้าคุณสมัครปุ๊บนะคะ คุณจะได้ เอส เอ็ม เอส นะคะ ได้อีเมลยืนยันใดๆก็ตามนะคะ รีบ capture cap เก็บ save อย่าลบนะ เอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วคุณจะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทตามมาตรา สี่สิบ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม อันนี้คือข้อมูลที่อัปเดตตามวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคมก่อนนะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ฝากเอาไว้ได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นะ ถ้าหนิงเห็นแล้วเดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอัปเดตอะไรอีกนะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตกันค่ะ ตอนนี้สุดท้ายนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะให้กับทุกคน หนิงก็เหมือนกันนะคะ คลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ก็ร้องไห้ไปนะ ก็สะเทือนใจที่ต้องปิดร้าน แต่ก็แต่ก็ยังต้องสู้ต่อนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ตอนนี้ลำบากอยู่จะอยู่วงการเดียวกันอยู่เสริมสวยเหลือก็ตาม ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราจะไม่แพ้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ รีบลงทะเบียนประกันสังคมนะคะ กองทุนประกันสังคมให้เรียบร้อยถึงจะแปะลิงก์นะคะ เอาไว้ที่ ใต้ใต้โพสต์นี้นะ แล้วก็ อย่าอย่าอย่ารอวันสุดท้าย อย่ารอวันสุดท้ายแล้วค่อยทำมีเวลารีบทำเพราะสุดท้ายคุณเชื่อไหมเดี๋ยวระบบจะล่มเพราะทุกคนแห่เข้าไปทำพร้อมกัน ฝากค่ะ กดติดตามกด subscribe นะคะ ช่องหนิงแลชว่าเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ดิฉันยังอยู่ค่ะ ยังไม่หายไปไหนค่ะ ยังทำคลิปต่อไปค่ะ ถึงจะร้องไห้ก็ตามนะคะ สวัสดีค่ะ